สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมา เฮ็ดกับดัก ดักพังพอนครับผม ดักพังพอนแบบใส่เหยื่อใส่เหยื่อล่อ เหยื่อก็จะเป็นไข่พี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์เฮามีหยังเนี่ย มาเบิ่งนำกันพี่น้องเบิ่งนำกันเฮ็ดไปนำกัน เบิ่งคลิปจบพี่น้องเฮ็ดเป็นแน่นอนครับผม มาเบิ่งไม้นำกันพี่น้อง ครับสภาพไม้ก็จะเป็นห้วย เป็นห้วยเก่าห้วยน้ำน้ำแห้งแล้วครับผม ก็จะหกหกประมาณนี้ แล้วก็จะมีคู่ มาแบบนี้พี่น้อง นะครับ เราสันนิษฐานว่าเขาจะเลียนพัน เลียนพันมาหากินพี่น้อง อุปกรณ์เราครับผม มาลุยกันเลยครับผม เอาละครับไม้เฮา เราจะเจาะดินมองนี่ให้มันเป็นเป็นโพรงจังหน่อยครับผม เอื้อนเหี่ยวจกพี่น้อง อ่าโค้งเฮาได้พอประมาณแล้วพี่น้อง ไม่ต้องเจาะลึกหรอกครับผม แล้วก็จะ ตอกลักในสองลักครับพี่น้อง เราก็จะแหลมลักหน่อยอีกสองลักแบบนี้ครับผม อันนี้ตัวหนึ่ง ลักน้อยก็จะตอก ลงไปนี่แหละครับผมข้างลักใหญ่นี่แหละ ครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้พี่น้อง แล้วก็คัดครับผม เชือก เดี๋ยวจะมาเฮ็ดบ่วงพี่น้อง นี่ครับ เราจะบ่วงประมาณนี้ครับผม เราก็จะผูก ติดกับกลไกมันครับผม กาเบิ้งพี่น้อง โอ้ได้การครับผม แล้วก็จะมีไม้ นี่ครับ อืม โอ้ได้การพี่น้อง ก็ดีอยู่ครับผม จากนั้นก็จะผูกใส่ขั้นครับผม ตัวนี้มันยาวตัดออกจากหน่อยครับผม จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง จากนั้นเขาก็จะต่อ เพียดไว้จงจงเฉพาะตรงนี้ไว้ครับผมปิดปิดให้เบิดเลยครับผม เนี่ยเนาะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กับดักจนฟ้อนเฮา ตัวนี้จะเป็นขั้นดีดครับผม จะเป็นเสียกลงมา นี่ครับผม ดักจอนฟ้อนพี่น้อง เก็บง่ายๆยังสิละพี่น้องแต่ว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ครับ ให้เขาเอาไปเอาไข่นี่จังได้กระโดนครับผม ฮะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปน้องกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ